สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ทราบพี่ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะพี่ชื่อปทุมพรค่ะแก้วพุทรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
51 ปี
ไม่ทราบตอนบ้านพี่อยู่ที่ไหนคะ
บ้านที่อยู่ในเครือสหพัฒน์ค่ะบ้านเลขที่514/2หมู่11ตำบลหนองขาม
หนองขามชลบุรี
ชลบุรี
อืมนะคะแล้วไม่ทราบพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป
อ๋อเยี่ยมเลยนะคะน่าจะมีตำแหน่งค่อนข้างจะใหญ่แล้วพอสมควรใช่ไหมคะ
ก็พอประมาณ
พอประมาณนะคะเยี่ยมเลยค่ะเอ๊ะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอาการของพี่เนี่ยเป็นยังไงมาบ้างคะ
อ๋อเดิมพี่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ความดัน
ภูมิแพ้ความดันนะคะ
ค่ะแล้วก็กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นอาการเหล่านี้นี่การนอนหลับหรือว่าการขับถ่ายพี่เป็นยังไงคะเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ นอนไม่ค่อยหลับค่ะ
นอนไม่หลับ
นอนหลับ ไม่ลึก
อื
ระบบการขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีไม่ปกติ
ม โอ้โฮอย่างงี้มันค่อนข้างจะอึดอัดนะคะฟังดูแล้วค่อนข้างจะอึดอัดทีเดียวเลยนะคะอ๋อแล้วไม่ทราบมีทำไมพี่ถึงรู้จักน้ำอาซาอิเบอร์รี่นี้ล่ะคะมีใครแนะนำให้รู้จักคะ
อึดอัดค่ะ ค่ะอึดอัด <chuckles> อ๋อ พอดีมีเพื่อนนะคะ
ค่ะ
แนะนำให้รู้จัก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นพอแนะนำรู้จักแล้วพี่ก็เริ่มลองดื่ม
ค่ะเพื่อนเพื่อนเช่นกันค่ะเอามาให้ลองดื่มก่อน
ใช่ไหมคะ ลองดื่มใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นพอพี่ลองดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อาการต่างๆที่พี่ว่ามาว่านอนไม่หลับหรือว่าถ่ายมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ หลับดีค่ะคือหลับลึกเลยปกติเราเป็นคนนอนไม่หลับตื่นมาตอนเช้าแล้วเพลีย
อืม
ตอนนี้ก็คือหลับลึกสนิทเช้าตื่นมาไม่มีอาการเพลีย
ไม่มีอาการเพลียเลยแล้วมันเห็นเร็วไหมคะอาการเนี้ยว่าหลับลึกไม่เพลียเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็คือดื่มวันแรกก็ได้ผลนะคะ
เห็นวันแรกเลยนะคะ
ค่ะคืออาการหลับลึก
หลับลึกเลย
หลับลึกนี่ตื่นมาสดชื่นนี่ก็คือได้เลย
หลับเป็นแบบเด็กทารกน้อยเลยอย่างงั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จากเราหลับไม่สนิทอะมันเช้ามามันก็จะเพลีย
โอ้โฮเยี่ยมมาก
ก็ดื่มอันนี้ก็คือหลับ
เยี่ยมมากเลยนะคะและอย่างอาการอย่างที่พี่บอกว่าเป็นไซนัส
ค่ะ
หรือว่าเป็นอะไรกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันใช้เวลาสักแค่ไหนคะถึงเห็นผลที่ดีขึ้น
ไซนัสนี่ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์
2สัปดาห์นะคะ
ค่ะ ก็หายไปพร้อมๆกันเลย
อ๋ออาการทุกอย่างที่พี่ว่ามาความดันด้วย
เอ่อ คือหายความดันกรดไหลย้อนเนี่ยหายไปแบบ เราลืมไปพอดีมีคนมาถามอ้าวหายแล้วเหรอ
ก็ลืมไปเลยว่าเป็นว่าเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วอาการที่ว่าดีๆอย่างเงี้ยพี่ดื่ม
ลืมลืมเลยว่าเป็นใช่ ค่ะ
ประมาณแค่ไหนคะต่อวันเนี่ยค่ะ
เช้า 60 ซีซีแล้วก็ก่อนนอน
60ซีซีค่ะ
60 ซีซี
อืมแล้วพี่ดื่มตอนไหนคะตอนท้องว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ตอนท้องว่างค่ะ ตอนเช้าท้องว่างแล้วก็ก่อนนอน
ก่อนนอนด้วยนะคะโอ้เยี่ยมมากเลย
มีน้ำตาลอีก 1 แก้ว
แล้วตอนนี้พี่เป็นยังไงคะดื่มมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วอาการต่างๆเหล่านี้นี่พี่หายไปหมดเลยไหมตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพดีขึ้นค่ะ ถามว่าหายหมดไหม เหลือติดนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าเราเป็นมาต้องนานนานแล้ว
นิดๆหน่อยๆ ใช่เพราะเราเป็นมานานแล้ว
ใช่ไหมคะโอ้โฮเยี่ยมยอดมากเลยค่ะพี่แล้วถ้าเกิดว่าพี่ว่าน้ำอาซาอิดีอย่างงี้เนี่ยพี่อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่น้องหรือว่าใครๆเนี่ยให้รู้จักกับน้ำตัวนี้แบ่งปันให้เขามีสุขภาพดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ ตอนเนี้ยดื่มแล้วเนี่ย เราดื่มดีก็เจอใครที่เจ็บป่วย ก็จะแนะนำให้เขาดื่มเหมือนที่เราดื่ม
ค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องนะคะให้เขามีสุขภาพดี
ใช่ค่ะ เออใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ทำบุญไปได้ทุกวันด้วยนะคะวันนี้สาต้องขอบคุณนะคะพี่มากๆเลยที่มาช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ฟังผู้ชมนะคะ
ใช่ ค่ะ
งั้นสาขอกราบลาเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะนะคะแล้ววันนี้สาก็ขอนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆณเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ